คนโบราณทหารโบราณตะกี้เห็นบ่พวกพระมเรศวรพวกนั้นตะกี้นะ
ครับ
แม่นบ่ผมว่าทหารนี่บ่มาซอยผม เพิ่นว่าสิมาซอยผมให้เขาเขียนขึ้นป้าย
ครับ
มันเข้ามาตั้ง3ตัวเนาะตัวที่ห้า
ในความฝันเพิ่นว่าสิให้9งวดเด้เนาะครับเนาะ
ครับให้เก้างวด
4งวดผ่านไปงวดที่5งวดนี้อาจารย์ยามั่นใจ
ครับ
9ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมเดินทางมาที่ ศาลหลักกิโลนะครับผมวันนี้เราจะมาตามหา ลุงยาคนเฝ้าศาลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ยานะครับผมหลักกิโลนะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วนะครับผมอาจารย์ยาให้โชคให้ลาภแม่น เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเลขฝันทหารโบราณเข้าฝันบอกเลขเด็ดนะครับผมงวดนี้ โค้งสุดท้ายนะครับผมหลังจากที่เราถ่ายทำคลิปไปแล้วอาจารย์ยาให้ไปแค่1ตัวนะครับผมยังไม่ครบนะครับท่านผู้ชมอาจารย์ยาบอกว่ารอให้ทหารโบราณเข้าฝันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็งวดนี้โค้งสุดท้ายแล้วครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปตามความฝันของอาจารย์ยานะครับผมวันนี้อาจารย์ยาจะปล่อยบนล่างหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงนะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ่าวศักดิ์คักอโร Channel ด้วยกันแล้วกันนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของบ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภาพรนะครับท่านผู้ชม ที่เห็นในกระดานนะครับท่านผู้ชมครับงวดที่แล้วนะครับผมเลขอาจารย์ยานะครับเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะครับผมอาจารย์ยา เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเลข ความฝันทหารโบราณ นะครับผมมาเข้าฝันบอกตัวเลขนะครับผมยังไงก็จะพาท่านผู้ชมไปหาอาจารย์ยาด้วยกันนะครับผม จะพาไปหาอาจารย์ยานะครับท่านผู้ชม บรรยากาศที่ศาลหลักกิโลนะครับผมถือว่าศาลหลักกิโลเฮียน นะครับ
หลามไหมคะ
ครับ
หลามมันทางเสียจ้ะ
นี่นะครับ ท่านผู้ชม ศาลหลักกิโลนะครับท่านผู้ชมคนจำได้นะครับผมสาธุสาธุนะครับผมศาลตายายนะครับผมหลักกิโลเฮียนให้โชคนะครับท่านผู้ชม สาธุสาธุนะครับผมสาธุเด้อตายายมื้อนี้ บ่าวสักคักอรรถนะครับผมเป็นตัวแทน FC ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับผมเดินทางมาหาลุงยานะครับผม ขอให้ตากับยายเปิดโชคเปิดลาภเด้องวดนี้เฮงๆปังๆ นะครับผม สาธุสาธุครับผมขอให้ได้3ตัวตรงงวดนี้นะครับผม บนล่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรารีวิวหลักกิโลให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์ยาหรือว่าลุงยาคนเฝ้าศาลหลักกิโลนะครับท่านผู้ชมครับผมงวดที่แล้วนี่เลขของ
ครับเดี๋ยว ครับ
ลุงยาเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับบนล่าง
ครับผม แล้วก็เป็นเลขความฝันเนาะครับเนาะ
ครับความฝัน
ที่ว่าฝันเห็นเอียนนะไอ
ทหารเก่า
ทหารเก่า
ครับทหารเก่า
เป็นมาลักษณะใดครับผมงวดที่แล้วที่ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่าง
มันก็มาบอกนั่นแหละบอกตรงๆ ครับเม็ดเดียวมันก็บอก06
เม็ดเดียวเลย
ครับ ครับเม็ดเดียว06
บังเอิญ6กับ9เป็นตัวเดียวกันก็เขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับเนาะ
ครับ บอก90มันก็ให้ต่างหากอีก
โอ้ให้ตั้งหากบ่ครับนี่
ครับ มันคืองวดสุดก่อนก็ให้61มันออก16
6 1 ออก 16
ครับแบบนั้น มันจะออกกลับ
ครับ
มันจะออกกลับหน่อยหนึ่ง
ครับผม
มันก็เลขเดียวเดียวเองแต่มันกลับอยู่หน้าอยู่หลัง ครับ
คือทหารเก่านี่เพิ่นมาอยู่ศาลหลักกิโลนำตากับยายบ่ครับหรือจังไดในความฝัน
โมโหมัน คนมาบอก มันก็ย่างมาบอกเพิ่นก็ถามว่า เป็น ว่าหนูเคยเป็นทหารไหม ครับ ผมเป็นครับฉะนั้นเป็นลูกศิษย์ผมบอกว่า มันว่าอย่างนั้น
ครับ
ครับ วันนี้ว่าไปว่ามา
คือ
หนูเคยซื้อหวยไหมเดี๋ยว จะบอกเลยว่ามันก็บอกมา
ครับ
มันก็บอกมาตรงๆเนาะตั้ง4 งวดโอ้เหลือเชื่อเลย
4งวดแล้วนะครับเนาะ
ครับ4 งวดแล้ว
ที่เพิ่นบอก คืองวดนี้เป็นงวดที่หาแม่นบ่ครับเนาะ
ครับงวดที่5
แต่ที่ผมได้มาถ่ายทำคลิปก่อนหน้านี้เนาะ
ครับ
ช่วงต้นงวดนะครับผมที่มาถาม
ยั งบ่ทันนั่นน่ะยัง
ครับผม
2 งวดในยังบ่ทันได้ปล่อย
ครับผมคืออาจารย์ยาบอกว่า
ครับ
ปล่อยไปตัวเดียวรอบนั้นเนาะ
ครับ
ที่มารอบว่าหันปล่อยไปตัวเดียว
โอ้เก่าปล่อยเก่า
ครับผมปล่อยเก่าตัวเดียว
ครับ
เพิ่นมาบอกตัวเดียวเลยบ่ครับในความฝันตอนนั้นครับผมคือจังได
บอกแล้ว คนบอกก่อนแล้วแต่ผมว่าปล่อยเก่าไปก่อน
บอกกันแล้ว อ๋อ
ครับตัวเดียวก่อน
ครับผม
เอางวดนี้จะปล่อยสองตัวไปมัน
วันนี้ไปสองตัวบ่
สองตัวไป
ครับผม
ครับ
ก็แสดงว่าเพิ่นมาเข้าฝันอีกบ่ครับมาย้ำอีกบ่โค้งสุดท้ายนี่
เขาอยู่เขามาอยู่ มันก็มาบอกเพิ่นว่าสิให้หนูเก้างวดเด้อเพิ่นว่า
สิให้ถูกเก้างวด
ให้ถูกเก้างวด
โอ้
ถ้าเบิ่งมันสิตรงบ่
ครับ
ยันหลุดแน่
ครับผม
แต่มันก็มาบอกอยู่แล้วเพิ่นสิมาบอกอยู่
เพิ่นสิให้เก้างวด ตอนนี้ได้ไปแล้วสี่บ่ครับ
อันได้สี่แล้ว
ได้สี่อีกห้างวด
ห้างวด เพิ่นก็มาเขานั่งเพิ่นมาเนาะ
ครับ
ตาจะตาเซนั่งทางนั้น ตาจันนั่งทางนั้นเพิ่นนั่งทางนั้น
ครับ
ผมก็นั่งอยู่หม่องนี้
ครับผม
เพิ่นก็เว้ากันเนาะตาจันตาเซมีแต่เงยแนมหน้าเพิ่นว่าอยู่
ว่า
เออเงยขึ้นแนมหน้าอาปากสวออยู่ตาเซอาปากสวอตาจันก็สวออยู่บ่มีไผปากเลยเงียบบอกผู้เดียว มันก็บอกเดี๋ยวสิให้หนูเก้างวดเด้อตาจันก็แนมหน้าอยู่เลย
โอ้
เพิ่นว่าจังซั่นสิซอยอยู่ให้เก้างวดเพิ่นว่า
ครับ
ให้พอมีเงินมีทองแน่เพิ่นว่า งวดเมื่อวานก่อนนี่ก็เขามาแล้ว
อืม
เขามาแต่บ่ได้บอกอีหยังมันก็ย่างไปพุ่น ไปฮอดหม่องนั้นมันก็กลับมา
ครับ
เมียก็นั่งอยู่นำเตียงน่ะผมก็นั่งอยู่หม่องกินข้าวพุ่นแหละทับเก้าอี้พุ่น
ครับ
มันก็แนมอยู่แต่บ่ปากออกไป
อ๋อ
มันก็ออกไปบ่เห็นบอกหยัง
มาแต่บ่ปาก
บ่ปาก คือสเลกสิอยู่หรือวะ
เออ สงสัยเนาะครับเนาะ
ครับแต่บ่เบิ่นบ่นะ
คือเลขเพิ่นให้ไว้แล้วเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็แค่มาย้ำให้เฮาเห็นว่าตัวเลขอยู่แล้วบ่น่าจะไปไส
ครับ ครับ ว่าอู้มาแล้วเด้อนี่ว่าติ
งวดนี้มั่นใจคักปานใดครับกับความฝันที่ได้ตัวเลขไว้ได้ถือตัวเลขไว้เสี่ยงไว้
โอ้ผมมั่นใจแฮงผมซื้อได้89 98นี่หลายใบแล้วฮอด10ใบแล้ววะอย่างละ10ใบ
ถือว่าซื้อไว้หลายแล้วเนาะครับเนาะ
ครับมั่นใจแฮง
มั่นใจแฮง
ครับ
เม็ดเดียวเลยบ่งวดนี้
หมดเงิน หมดเงินซื้อเดี๋ยว50แน่เพิ่นก็ให้50แน่
50นำ
50กับ98เม็ดเดียว แล้วก็สิตอนสิกลับไปมันย่างออกไปเย็นสิลืมเด้อเพิ่นว่า
อ่า
26นำกันไว้แน่เพิ่นว่า
ครับผม
ครับก็บอกจังซั่น
คือตัวเลขส่วนหลายนี่ อยู่ในหลักกิโลเฮาบ่ครับ ตัวเลขที่เพิ่นให้ในความฝัน
งวดผ่านมางวดที่ผ่านมานี่ให้อยู่เขาอยู่
อืม
06มันก็อยู่ฝั่งทางนี้
เนาะเห็นได้ครับท่านผู้ชมเห็นใน
ครับ 06 61มันก็อยู่ฝั่งทางนี้เอง
อืม
มันออก16
ครับผม
ครับงวดนี้50ก็อยู่ทางนี้อีก
ครับ
ครับเพิ่นให้50นำเลยอยู่ทางนี้ แต่ผมมักทั้งสามตัวนี่
มักสามตัวบ่ครับ
650
ถ้าสามตัว
150
อ๋อ
ครับผมมัก
คือ50นี่บ่ได้ออกเนาะครับเนาะ
ยังบ่ทันได้ออก เลขมันดัง
บ่แน่นะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อนะครับผมเป็นความฝันนะครับผมทหารโบราณ ทหารนี่เพิ่นเป็นทหารแบบเป็นหัวหน้าทหารบ่ครับหรือว่าเป็น
บ่ฮู้แต่ว่าใส่ชุดแบบศึกบางพระจันทร์เด็กกี้แหละออกรบฟันกันเด็กกี้นะ
แบบนี้ผมแฉกจังซี่บ่ คนโบราณจังซี่บ่ครับ
คนโบราณทหารโบราณแต่กี้เห็นบ่พวกพระนเรศวรพวกนั้นแต่กี้นะ
ครับผม
แต่กี้ มีแต่จูงกระเบนดิสมัยแต่กี้ ว่าแสกกลางยังดีเด้หนวด มีหนวดคือกัน
ครับผมแสกกลางมีหนวดคือคนโบราณว่าซั่นไปเนาะ
คนโบราณ
แสดงว่ารุ่นปู่ตั้งแต่ศึกบางระจันมันก็สิหลายปีเติบเนาะครับเนาะ
ครับหลายปี คือแต่รุ่นนั่นแหละ
แต่ว่าเพิ่นคือได้มาพัวพันอยู่ที่ศาลหลักกิโลเนาะครับเนาะต้องมีที่มาที่ไปในทางนั้นตามนี่เลย
บ่ฮู้ บ่มันจังซี่นะ
ครับ
มันก็จังหวัดสุรินทร์ก็มันมีหยังดอกยายนั่นเว้ายายร่างทรง มันว่าแบบมัน อยู่นี่มันเป็นน้องของอิหยัง อิหยังแบบ เอ๊ะอิหยังเนาะศรีนรงค์จางวางนะอิหยัง
แต่ยาศรีนรงค์จางวางบ่
นั่นแหละ คนวันเป็นน้องอยู่นี่
เป็นน้อง
เป็นน้องทางบุญเป็นพี่
โอ้
ได้ยินยายเว้าอย่างซั่น แม่นบ่ผมว่าทหารนี่บ่มาซอยผม เพิ่นว่าสิมาซอยผม ให้มีเงินมีทองเพิ่นว่า นี่แหละ
เพิ่นสิมาซอยทางโชคทางลาภ
ครับซอยโชคทางลาภ
ครับผม
วันนี้ว่าอู้ครั้งแรกมาเนาะ มาปั๊บมันมา90ก่อนแม่นบ่มาบอก90ก่อน มันก็บอกเป็นล็อกเป็นล็อกได้งวด 1งวด 2งวด 3งวด 4มันบอก ก็บอกเป็นล็อกเป็นล็อก จนผมฮู้แล้วจนผมอันนั้นแหละ มันบอกเขาแรกก็90
ครับ
90แล้วก็ มันให้589 ผมก็ปล่อยไป89ให้เขาเขียนขึ้นไป
ครับ ครับ
มันเข้ามาตั้ง3ตัวเนาะแต่มันอยู่เป็นโตด5ที่จริงเลขมันออกหวยมันออก598ผมให้89 2ตัว
ครับ
เขียนให้เขาวันนี้ผมว่ามันใจแห้ง ถึงได้ปล่อยให้ YouTube
ครับ
61แม่นบ่บัดนี้ผมปล่อยให้61มันออก16
ครับ
ผมปล่อยไป06มันออก60กับ90นั่น
ครับผม
นั่นแหละมันบอก
คือสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าเราให้เขาอยู่
ครับเขาอยู่
ครับ
แต่งวดนี้งวดที่5
งวดที่5
ครับ
ครับ
นี่แหละ
ตัวเลขเป็นจังไดครับผมได้ล่างมาให้เบิ่งบ่
ล่างแล้ว
อ๋อครับผมคืออาจารย์ยานี่ก็ปล่อยไป
ครับนี่
ให้แล้วเนาะครับเนาะช่อง YouTube ไปหลายๆช่องมันก็ได้ไปแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ นี่ครับนี่ทางแรกมันบอกตัวนี้50
ครับผม
98เม็ดเดียวเพิ่นว่า98เม็ดเดียว98แล้วตอนออกไปเพิ่นว่าอย่าสิลืม26ครับกันไว้
ครับผม
ครับอันนี้เลขผมชอบนี่
เลขชอบ
ครับเลขชอบ3ตัว
ครับผม
ครับนี่ตัวกันของผม061
061
ครับ
ก็ยังอยู่ในตัวเลขของกลุ่มหลักกิโลฟังนี่เนาะ
ครับครับครับอยู่กลุ่มทางนี้ นี่แหละครับ
อ๋อนี่บ่เลขเก่าที่ว่าอาจารย์ยาปล่อยตัวเดียวเหมือนว่าเลขเก่าปล่อยแท้เก่า
ครับปล่อยเก่าตัวเดียว
คู่เพิ่นก็มาเป็น8ด้วยครับท่านผู้ชม ที่ทุกท่านรอคอยนะครับผมเห็น FC พิมพ์บอกผมว่าทำไมไม่ตามอาจารย์ยาให้ครบทุกตัวเพิ่นว่าคืออาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้ปล่อยนะครับเพิ่นได้ตัวเลขเพิ่นรออีกเทื่อนึงก่อนสิปล่อยโค้งสุดท้ายว่าซั่นนะครับผมก็คือมื้อนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมคือมีตัวเลขคือท่านผู้ชมเห็นนะครับเด้อนะครับเม็ดเดียวเลยนะครับผม98นะครับผมอาจารย์ยามั่นใจเนาะ
แต่ผมเนี่ยผมย่านได้90 09ย่าน09
ย่าน09
ครับผมย่าน09คันอันนั้นย่านตัวเดียวเอง09ย่านมันแนมไปมันอยู่ติดตาอยู่บัวเสา
โอ้
09
09นี่ว่าที่ครับ
ครับ09กับ06นี่ผมมันแนมบ่อนะ
แต่ก็บ่ได้เขียนในกระดาษให้เนาะ
บ่
แต่ว่าเป็นเลขที่ย่านคิดว่า
เลขที่ย่าน
นอกเหนือจากม้วนนี้แล้วย่านมันเด้งใส่ตัวนั้นมาต่อไป
ครับ
อ๋อ
ผมย่านแห้งมันบ่อันนั้นมันแนมไปมันสะท้อนเข้าตานะเลขตัวนี้ผมแนมไปมันสะท้อนเข้าตาผม
09นี่ว่าที่ครับ
ครับ09กับ06
ครับก็ FC ก็เผื่อๆไว้ด้วยนะครับผมเผื่อนอกเหนือจากเลขที่อาจารย์เพิ่นเขียนให้แล้วนะครับผมก็เผื่อๆไว้ด้วยนะครับผม09
ช่วงปล่อยไป9ตัวหนึ่งกับผมว่า0วิ่ง0กับ9ผมมันคาตาอยู่ช่วงนั้นปล่อยไปกับพวกช่องอื่น
ครับผม
ครับมันไม่อันนั้นมันไม่หาย
ครับ
มันสะท้อนเข้าตาไม่หยุดสองตัวนี่แหละสะท้อนเข้าตาไม่หยุด
09
แต่ในใจผมเนี่ยผมมั่นใจ98
มั่นใจ98แห้งเม็ดเดียว
ครับเม็ดเดียว
คือเลขตัวนี้ส่งเข้าประกวดในงวดที่5
ครับ
ในความฝันเพิ่นว่าสิให้เก้างวดเนาะครับเนาะ
ให้เก้างวด
4งวดผ่านไปงวดที่5งวดนี้อาจารย์ยามั่นใจ
ครับ
98เนาะครับเนาะ98นะครับผมแล้วก็เลขที่เหลือก็อีกหลายๆตัวอันนี้ยกให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผมครับเลขความฝันนะครับผมทหารโบราณนะครับผมมาบอกอาจารย์ยานะครับผมเรียกครับท่านผู้ชมแคปไว้เลยนะครับผมตัวเลขมีเท่านี้นะครับผม650 150 59แล้วก็50 26นะครับผมแล้วก็98เม็ดเดียวแล้วก็เลขกัน3ตัวก็คือ061ชอบที่สุดก็คือเลข98เนาะครับเนาะ
ครับ98
98กับ50มันบ่ที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้
ครับ50ครับ50โอ้โหหลุดหลุดหลุด
ครับผม
ลมมันพัดแล้ว
อ๋อนี่ละมันสิออกแล้วครับนี่มันเป็นแนวนี้
ครับมันจะออกเลย
ครับผมแต่เลขที่กลัวระวังนอกจากกลุ่มนี้แล้วก็คือ09นะครับผมท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมแนวทางหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นครับผม1มิถุนายน2567ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆกับเลขความฝันของอาจารย์ยาหรือว่าลุงยาคนเฝ้าศาลหลักกิโลตาจันตาเซยายมีนะครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับแนวทางนะครับเด้อ
ครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ เอาไปตัดไส้บันนี้โปรยไปเลย
งามเลยนะครับวันนี้เลขว่าอาจารย์ยามามั่นใจนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
นี่โปรยแล้วนี่
ครับ
โปรยให้มันออกเลย
โอ้อาจารย์ยาปล่อยนะครับท่านผู้ชมเปิดประตูให้เลขออกแล้วนะครับผมอ๋อผมลืมสังเกตนะครับผมอาจารย์ยาบอกว่าปล่อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอ่ะก็เป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชมเป็นความเชื่อนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทหารโบราณมักบอกอาจารย์ยานะครับผมท่านผู้ชมอ่ะเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมบารมีของตาจันตาเซยายมีขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้องวดนี้นะครับผม1มิถุนายน 2567 กับหวยสัญจรที่จังหวัดชัยนาทนะครับผมเฮงๆปังๆครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามสวัสดีครับ